การสร้างเส้น 2 มิติในโปรแกรม SketchUp นะครับ เราสามารถสร้างเส้น 2 มิติได้นะครับ โดยการใช้คำสั่งในกลุ่มของการสร้างเส้นนะครับ นั่นก็คือคำสั่งในกลุ่มนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งในการสร้างเส้นด้วยคำสั่ง line นะครับคำสั่ง arc นะครับ หรือว่าคำสั่งในการสร้าง shape นะครับต่างๆนะครับ เมื่อต้องการสร้างเส้นนะครับ เราจะคลิกที่คำสั่ง line นะครับ เข้าคำสั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนเมาส์มายังบริเวณจอนะครับ ในตำแหน่งที่ต้องการสร้างเส้นนะครับ คลิกซ้าย1ครั้งนะครับ แล้วปล่อยนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์นะครับไปยังทิศทางที่ต้องการนะครับ จะปรากฏเส้นนะครับขึ้นมานะครับ สีแดงนะครับ อันนี้คือเส้นนะครับ จะวิ่งมาทางแกนสีแดงนะครับ หรือว่าแกน x นะครับ หรือนะครับเลื่อนไปทาง y นะครับ แกนสีเขียวนะครับ คือแกน y นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับไปด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นแกน z นะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าเราจะสร้างเส้นไปทางด้านไหนนะครับ เช่น ลากไปทาง y นะครับ ก็เลื่อนเมาส์นะครับให้อยู่บนแกนเขียวนะครับ แล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เส้นมา 1 เส้นนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะลากเส้นต่อไปนะครับ ก็สามารถเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางต่างๆ ที่ต้องการได้นะครับ เช่นมาทางแกนแดงนะครับ แล้วคลิกไปทางเขียวและคลิกนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะหยุดเส้นนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่ลูกศรดำนะครับ และคลิกที่คำสั่งนะครับ คือคำสั่ง select นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถหยุดเส้นได้นะครับ หากต้องการเริ่มใหม่นะครับ ก็สามารถเข้าคำสั่งนะครับ line นะครับ ต้องเข้าคำสั่งใหม่นะครับ แล้วมากำหนดจุดเริ่มต้น จุดที่1นะครับ เลื่อนไปทาง y นะครับ มาทาง x นะครับ เลื่อนลงมาทาง y นะครับ ตามต้องการได้เลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ และถ้าหากว่าต้องการให้เส้นนะครับ ปรากฏเป็นรูปร่างนะครับ จะต้องนำเมาส์มาคลิกที่จุดเริ่มต้นในการสร้างเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดรูปร่างขึ้นมานะครับ และเส้นก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องเข้าไปที่คำสั่ง select นะครับ แต่ว่ายังอยู่ในคำสั่ง line นะครับ ตรงนี้ก็สามารถสร้างได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเส้นโค้งนะครับ ตรงนี้นะครับคำสั่งในการสร้างเส้นโค้งนะครับ จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ สามารถนำเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้นะครับ ชี้ลงดำๆตรงนี้นะครับ คลิกลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นเป็นเส้นนะครับ โค้งนะครับ ตรงนี้นะฮะต่างๆนะครับ มี arc มี two point arc นะครับ มี three point arc แล้วก็เป็น pie นะครับ การสร้างเส้นนะครับ เรามาดูคำสั่งแรกนะครับ arc นะครับ เมื่อเข้าคำสั่งนะครับ จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์ลักษณะนี้นะครับกำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ ให้เป็นจุดศูนย์กลางของเส้นโค้งที่จะสร้างนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ เพื่อกำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นโค้งนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ขึ้นนะครับ หรือลงไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ แล้วคลิกอีกครั้งนะครับ ก็จะสามารถสร้างเส้นโค้งขึ้นมาได้นะครับ จากการคลิก 3 ตำแหน่งนะครับ ครั้งที่ 1 เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ครั้งที่ 2 เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นโค้ง ครั้งที่3นะครับเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นโค้งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเส้นโค้งนะครับ ประเภท two point นะครับ เลื่อนมานะครับ คลิกที่ two point arc นะครับ two point arc นะครับจะเป็นการสร้างเส้นโค้ง โดยการกำหนดจุดเริ่มนะครับกำหนดจุดปลายนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นนะครับ หรือลงนะครับ เพื่อกำหนดจุดกลางนะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาลักษณะนี้นะครับ เป็นเส้นโค้งนะครับ ต่อไปนะครับเป็น three point นะครับ three point arc นะครับ สร้างจากการคลิกจุดเริ่มนะครับ จุดกลางนะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆกับ two point นะครับ Pie นะครับ สร้างเหมือน arc นะครับกำหนดจุดที่ 1 จุดที่ 2 และจุดที่ 3 นะครับ เพียงแต่คำสั่งพายนี้นะครับ จะเป็นการปิดเส้นให้นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ โดยใส่รูปร่างขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเป็นรูปร่างให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะสร้างเป็นเส้นขึ้นมาได้คำสั่งต่อไปนะครับจะเป็นเส้น 2 มิตินะครับ ที่เป็นรูปร่างนะครับ สี่เหลี่ยมวงกลม และโพลีกอนนะครับ การสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ เลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำสั่ง rectangle นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกซ้าย 1 ครั้งแล้วปล่อยนะครับ เลื่อนเมาส์ไปนะครับ ในทิศทางที่ต้องการนะครับ และคลิกเป็นครั้งที่ 2 นะครับ 1 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้สี่เหลี่ยมออกมานะครับ การสร้างวงกลมนะครับ เข้าไปที่คำสั่ง circle นะครับกำหนดจุดเริ่มต้น จุดแรกที่คลิกคือจุดศูนย์กลางนะครับ เลื่อนเมาส์ออกมาคลิกเป็นรัศมีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะสร้างได้นะครับ คำสั่ง polygon นะครับคำสั่ง polygon เข้าไปที่คำสั่งนะครับ polygon สร้างเหมือนวงกลมนะครับ ก็คือกำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วเลื่อนเมาส์ออกมานะครับ และคลิกนะครับเป็นครั้งที่ 2 ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ในการสร้างวัตถุนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการสร้างรูปร่างนะครับ อย่างเช่น เส้นโค้งนะครับ บริเวณนี้นะครับ หากว่าต้องการสร้างรูปร่าง ก็คือสามารถใช้คำสั่งนะครับในการสร้างเส้นนะครับ โดยใช้คำสั่งลายนะครับ คลิกที่จุดเริ่มต้นนะครับของเส้นโค้งนะครับ มายังจุดสิ้นสุดของเส้นโค้งนะครับ จะปรากฏเป็นรูปร่างขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถสร้างได้นะครับ จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะฮะ ที่คำสั่งลายนะครับจะมีการสร้างเส้นโค้งนะครับ หรือว่าเป็นเส้นอิสระนะครับ เป็น freehand นะครับ คลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ ชี้ลง คลิกที่ freehand นะครับคำสั่งนี้จะเป็นการสร้างโดยการคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วลากเป็นเส้นแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการสร้างเป็นรูปร่างนะครับ ให้คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วลากไปนะครับ และมาบรรจบที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วปล่อยนะครับ ก็จะได้เป็นรูปร่างอิสระนะครับ เป็น free form ขึ้นมานะครับ ในลักษณะนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ออกมาที่คำสั่งนะครับ select นะครับ คลิกที่ลูกศรดำนะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างเส้น 2 มิตินะครับ ในโปรแกรม SketchUp นะครับ